หนึ่งนีฟายบทที่สิบห้า พงศ์พันธุ์ของลีไฮจะรับพระกิตติคุณจากคนต่างชาติในยุคสุดท้าย การรวมกันของอิสราเอลเปรียบเหมือนต้นมะกอก ซึ่งกิ่งเดิมจะได้รับการต่อกิ่งอีก นีฟายแปลความหมายนิมิตของต้นไม้แห่งชีวิต และพูดถึงความยุติธรรมของพระผู้เป็นเจ้า ในการแบ่งแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรม ประมาณ หกร้อย ถึง ห้าร้อยเก้าสิบสอง ปีก่อนคริสตกาล และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ หลังจากพระองค์ทรงพาข้าพเจ้านีฟายไปในพระวิญญาณ และเห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแล้ว ข้าพเจ้ากลับไปยังกระโจมของบิดาข้าพเจ้า และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้าเห็นพี่ๆข้าพเจ้า และพวกเขากำลังถกเถียงกัน ถึงเรื่องที่บิดาข้าพเจ้าเคยพูดกับพวกเขา เพราะท่านพูดจริงถึงเรื่องสำคัญหลายเรื่องกับพวกเขาซึ่งยากจะเข้าใจได้ นอกจากมนุษย์จะทูลถามพระเจ้า และพวกเขาโดยที่มีใจแข็งกระด้าง ฉะนั้น พวกเขาจึงมิได้พึ่งพาพระเจ้าเท่าที่ควร และบัดนี้ข้าพเจ้านีฟาย โศกเศร้าเพราะความแข็งกระด้างของใจพวกเขา และเพราะสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เห็นมาด้วย และรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นต้องบังเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะความชั่วร้ายอย่างใหญ่หลวงของลูกหลานมนุษย์ และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้าหมดกำลัง เพราะความทุกข์ของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเห็นว่าความทุกข์ของข้าพเจ้าใหญ่หลวง เหนือสิ่งทั้งปวง เนื่องจากความพินาศของผู้คนของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเห็นการตกของพวกเขาแล้ว และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ หลังจากข้าพเจ้ามีกำลังขึ้น ข้าพเจ้าพูดกับพี่ๆข้าพเจ้า โดยปรารถนาจะรู้สาเหตุที่พวกเขาถกเถียงกัน และพวกเขากล่าว ดูเถิดเราไม่อาจเข้าใจถ้อยคำที่บิดาเราพูดไว้ เกี่ยวกับกิ่งเดิมของต้นมะกอก และเกี่ยวกับคนต่างชาติด้วย และข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกเขา พี่ทูลถามพระเจ้าแล้วหรือ และพวกเขากล่าวแก่ข้าพเจ้า เรามิได้ทูลถาม เพราะพระเจ้ามิได้ทรงทำให้เรื่องเช่นนั้นเป็นที่รู้แก่เรา ดูเถิด ข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกเขา เหตุใดพี่จึงไม่รักษาพระบัญญัติของพระเจ้า เหตุใดพี่จึงยอมพินาศเพราะความแข็งกระด้างของใจพี่ พี่ไม่ได้จำสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้หรือ หากเจ้าจะไม่ทำใจแข็งกระด้างและถามเราด้วยศรัทธาโดยเชื่อว่าเจ้าจะได้รับ ด้วยความขยันหมั่นเพียรในการรักษาบัญญัติของเรา สิ่งเหล่านี้จะเป็นที่รู้แก่เจ้าโดยแน่นอน ดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่พี่ ว่าเชื้อสายแห่งอิสราเอลเปรียบเหมือนต้นมะกอก โดยพระวิญญาณของพระเจ้าซึ่งอยู่ในบิดาเรา และดูเถิดเรามิได้แตกออกมาจากเชื้อสายแห่งอิสราเอล และเรามิได้เป็นอังกูลหนึ่งของเชื้อสายแห่งอิสราเอลหรือ และบัดนี้เรื่องที่บิดาเราหมายถึงเกี่ยวกับการต่อกิ่งเข้ากับต้นด้วยกิ่งเดิมโดยผ่านความบริบูรณ์ของคนต่างชาติคือในยุคสุดท้ายเมื่อพงศ์พันธุ์ของเราจะเสื่อมโทรมอยู่ในความไม่เชื่อ แท้จริงแล้วเป็นเวลาหลายปีและหลายรุ่นหลังจากพระเมสสิยาจะทรงแสดงองค์ให้ประจักษ์ในพระวรกายต่อลูกหลานมนุษย์แล้ว จากนั้นความสมบูรณ์ของพระกิตติคุณของพระเมสสิยาย่อมมาสู่คนต่างชาติ และจากคนต่างชาติมาสู่พงศ์พันธุ์ของเราที่ยังเหลืออยู่ และในวันนั้นพงศ์พันธุ์ของเราที่ยังเหลืออยู่จะรู้ว่า พวกเขาเป็นของเชื้อสายแห่งอิสราเอล และรู้ว่าพวกเขาเป็นผู้คนแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า และเวลานั้นพวกเขาจะรู้และเข้าถึงความรู้เกี่ยวกับบรรพชนของพวกเขา และความรู้เกี่ยวกับพระกิตติคุณของพระผู้ไถ่ของพวกเขาด้วย ซึ่งพระกิตติคุณนี้พระองค์ทรงปฏิบัติศาสนกิจไว้กับบิดาทั้งหลายของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจะเข้าถึงความรู้เกี่ยวกับพระผู้ไถ่ของพวกเขา และประเด็นนั้นๆของหลักคำสอนของพระองค์เพื่อพวกเขาจะรู้ว่าจะมาหาพระองค์และรับการช่วยให้รอดได้อย่างไร และแล้วในวันนั้นพวกเขาจะไม่ชื่นชมยินดีและถวายสรรเสริญแด่พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นนิจของพวกเขาศิลาของพวกเขาและความรอดของพวกเขาหรือ แท้จริงแล้วในวันนั้นพวกเขาจะไม่รับพละกำลังและการบำรุงเลี้ยงจากเถาองุ่นแท้หรือ แท้จริงแล้วพวกเขาจะไม่เข้ามาสู่คอกแท้ของพระผู้เป็นเจ้าหรือ ดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่พี่ ใช่แล้วพวกเขาจะเป็นที่จดจำอีกในบรรดาเชื้อสายแห่งอิสราเอล โดยที่เป็นกิ่งเดิมของต้นมะกอกพวกเขาจะถูกต่อกิ่งเข้ากับต้นมะกอกแท้ และนี่คือเรื่องที่บิดาเราหมายถึงและท่านหมายความว่า เรื่องนี้จะไม่บังเกิดขึ้นจนหลังจากพวกเขากระจัดกระจายไปโดยคนต่างชาติ และท่านหมายความว่าพระกิตติคุณนี้จะผ่านมาทางคนต่างชาติ เพื่อพระเจ้าจะทรงแสดงเดชานุภาพของพระองค์ต่อคนต่างชาติ เพราะพระองค์จะถูกปฏิเสธจากชาวยิว หรือจากเชื้อสายแห่งอิสราเอล ดังนั้นบิดาเราไม่ได้พูดถึงพงศ์พันธุ์ของเราเท่านั้น แต่พูดถึงเชื้อสายแห่งอิสราเอลทั้งหมดด้วย โดยชี้ไปที่พันธสัญญา ซึ่งจะเกิดสัมฤทธิผลในยุคสุดท้าย ซึ่งพันธสัญญานั้น พระเจ้าทรงทำไว้กับอับราฮัมบรรพบุรุษของเรา มีความว่า ในพงศ์พันธุ์ของเจ้า ตระกูลทั้งปวงของแผ่นดินโลกจะได้รับพร และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้านีฟายพูดกับพวกเขามากเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ แท้จริงแล้วข้าพเจ้าพูดกับพวกเขาเกี่ยวกับการกลับคืนสู่สภาพเดิมของชาวยิวในยุคสุดท้าย และข้าพเจ้ายกถ้อยคำของอิสยาห์มาพูดกับพวกเขา ซึ่งพูดถึงการกลับสู่สภาพเดิมของชาวยิว หรือของเชื้อสายแห่งอิสราเอล และหลังจากพวกเขากลับคืนสู่สภาพเดิมแล้ว พวกเขาจะไม่ปะปนกันอีกต่อไป ทั้งพวกเขาจะไม่กระจัดกระจายอีก และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ ข้าพเจ้าพูดหลายคำกับพี่ๆข้าพเจ้า จนพวกเขาสงบลง และนอบน้อมถ่อมตนต่อพระพักตร์พระเจ้า และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือ พวกเขาพูดกับข้าพเจ้าอีกมีความว่า เรื่องที่บิดาเราเห็นในฝันหมายถึงสิ่งใดหรือ ต้นไม้ที่ท่านเห็นหมายถึงสิ่งใดหรือ และข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกเขา ต้นไม้นั้นคือสิ่งแทนต้นไม้แห่งชีวิต และพวกเขากล่าวแก่ข้าพเจ้า ราวเหล็กที่บิดาเราเห็น ซึ่งนำไปถึงต้นไม้นั้น หมายถึงสิ่งใดหรือ และข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกเขาว่า ราวเหล็กนั้นคือพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้า และผู้ใดที่สดับฟังพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้า และยึดมั่นในพระวจนะนั้นแล้ว พวกเขาจะไม่พินาศเลย ทั้งสิ่งล่อลวงและลูกศรเพลิงของปฏิปักษ์ก็ไม่อาจครอบงำพวกเขาไปสู่ความมืดบอด เพื่อชักจูงพวกเขาไปสู่ความพินาศได้ ดังนั้นข้าพเจ้านีฟายกระตุ้นพวกเขาให้ใส่ใจพระวจนะของพระเจ้า แท้จริงแล้ว ข้าพเจ้ากระตุ้นพวกเขาด้วยสุดพลังแห่งจิตวิญญาณของข้าพเจ้า และด้วยสุดความสามารถที่ข้าพเจ้ามีอยู่ เพื่อให้พวกเขาใส่ใจพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้า และจดจำที่จะรักษาพระบัญญัติของพระองค์ในสิ่งทั้งปวงเสมอ และพวกเขากล่าวแก่ข้าพเจ้า แม่น้ำที่มีสายน้ำซึ่งบิดาเราเห็น หมายถึงสิ่งใดหรือ และข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกเขาว่า น้ำที่บิดาข้าพเจ้าเห็นคือความสกปรก และจิตใจของเขาหมกมุ่นอยู่กับสิ่งอื่นมาก จนเขาไม่เห็นความสกปรกของน้ำนั้น และข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกเขาว่า แม่น้ำนั้นคือห้วงน้ำอันน่าพรั่นพรึง ซึ่งแยกคนชั่วจากต้นไม้แห่งชีวิต และจากวิสุทธิชนของพระผู้เป็นเจ้าด้วย และข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกเขาว่า ห้วงน้ำนั้นคือสิ่งแทนนรกอันน่าพรั่นพรึง ซึ่งเทพกล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า เตรียมไว้สำหรับคนชั่ว และข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกเขาว่า บิดาเราเห็นด้วยว่าความยุติธรรมของพระผู้เป็นเจ้า ได้แบ่งแยกคนชั่วออกจากคนชอบธรรมด้วย และความเจิดจ้าของที่นั่น เหมือนกับความเจิดจ้าของไฟที่ลุกโชน ซึ่งขึ้นไปถึงพระผู้เป็นเจ้าตลอดกาลและตลอดไป และไม่มีที่สุด และพวกเขากล่าวแก่ข้าพเจ้า สิ่งนี้หมายถึงความทรมานของร่างกายในวันแห่งการทดลอง หรือหมายถึงสภาพสุดท้ายของจิตวิญญาณ หลังจากความตายของร่างกายฝ่ายโลก หรือพูดถึงเรื่องซึ่งเป็นฝ่ายโลก และเหตุการณ์ได้บังเกิดขึ้นคือข้าพเจ้ากล่าวแก่พวกเขาว่า สิ่งนี้แทนทั้งเรื่องฝ่ายโลกและฝ่ายวิญญาณ เพราะวันนั้นจะมาถึงเมื่อพวกเขาต้องรับการพิพากษาจากงานของตน แท้จริงแล้วแม้งานที่กระทำโดยร่างกายฝ่ายโลก ในวันแห่งการทดลองของพวกเขา ดังนั้นหากพวกเขาจะตายในความชั่วร้ายของตน พวกเขาต้องถูกขับออกด้วย ตามเรื่องที่เป็นฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเกี่ยวกับความชอบธรรม ดังนั้นพวกเขาต้องถูกนำมายืนอยู่ต่อพระพักตร์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อรับการพิพากษาจากงานของพวกเขา และหากงานของพวกเขาเป็นความสกปรก พวกเขาก็จำต้องสกปรก และหากพวกเขาสกปรก มันจำเป็นว่าพวกเขาไม่สามารถพำนักอยู่ในอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้า หาไม่แล้ว อาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้าก็ต้องสกปรกด้วย แต่ดูเถิดข้าพเจ้ากล่าวแก่พี่ อาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้าไม่สกปรก และไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่สะอาดจะเข้าในอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้าได้ ดังนั้นจำต้องมีสถานที่สกปรกแห่งหนึ่ง เตรียมไว้สำหรับสิ่งสกปรก และมีสถานที่แห่งหนึ่ง เตรียมไว้ แท้จริงแล้ว แม้นรกอันน่าพรั่นพรึงนั้น ซึ่งข้าพเจ้ากล่าวถึง และมารคือผู้เตรียมมัน ดังนั้นสภาพสุดท้ายของจิตวิญญาณของมนุษย์ คือจะอยู่ในอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้า หรือจะถูกขับออกไป เพราะความยุติธรรมนั้นซึ่งข้าพเจ้าพูดมาแล้ว ดังนั้น คนชั่วจึงถูกแยกออกไปจากคนชอบธรรม และจากต้นไม้แห่งชีวิตนั้นด้วย ซึ่งผลของต้นไม้นั้นมีค่าที่สุด และน่าปรารถนาที่สุด เหนือผลอื่นใดทั้งสิ้น แท้จริงแล้ว และผลของต้นไม้นั้น คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในบรรดาของประทานทั้งปวงของพระผู้เป็นเจ้า และข้าพเจ้าพูดกับพี่ๆข้าพเจ้าดังนี้ เอเมน